โบนัสชีวิตที่เราได้รับจากการปั้นหุ่นดีนะครับ คือหลายคนนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่เราปั้นหุ่นมันได้แค่รูปร่างที่ดีมาเท่านั้นจริงเหรอ จริง ๆ แล้วอยากจะบอกว่ามันยังมีอะไรที่มากกว่านั้นที่ผมอยากมาแชร์ให้ในคลิปดีๆนี้นะครับที่มันถือว่าเป็นโบนัสหรือกำไรชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ ขอยกมาให้ทั้งหมด 3 ข้อแล้วกันข้อ 1 เลยนะครับ สิ่งที่ผมได้รับก็คือพอผมปั้นหุ่นดีได้ ผมรู้สึกว่าผมมีความมั่นใจในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ เวลาผมคุยกับใครที่เขาปั้นหุ่นมาได้ สิ่งนี้มันก็เกิดกับเขาเหมือนกันก็คือ อย่างผมเนี่ยก่อนหน้านี้ที่แบบโอ้โหหุ่นพังเละเทะเลยอ้วนกลมแบบโอ้โหมันจะกลมอะไรเบอร์นั้นอย่างเงี้ยพอผมจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตก็อาจจะมีความอาย มีความเหนียมมีความไม่กล้า แต่ตอนนี้พอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเสริมบุคลิกภาพเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองและปั้นหุ่นจนดีมากๆด้วยเนี่ยโอ้โหเรามีความรู้สึกว่าเราจะทำอะไรเรามั่นใจไปหมดเลย แล้วเราก็ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับข้อ2เลยครับก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของพลังชีวิตหรือ high energy ที่มันมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ผมสังเกตตัวเองเลยนะว่าตั้งแต่ผมมาอยู่ใน way ของการปั้นหุ่นเนี่ยเวลาผมจะทำอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีพลังเยอะมากเลยอะมีความกระฉับกระเฉง มีความฉับไว มีความคล้ายๆเหมือนกับมีความ fresh มีความสดชื่น มีความร่าเริง มีความเบิกบาน คือพลังเยอะมากอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไม่มีเหมือนกันตอนที่เราไม่ได้ปั้นหุ่น ก็คือจะเป็นคนเหนื่อยๆทำอะไรก็เชื่องช้า รู้สึก low battery ตลอดเวลา แต่ตอนนี้กลายเป็นคน high energy มากนะครับทำอะไรได้เยอะแยะมากมายหลายอย่างมาก แล้วก็รู้สึกเลยครับว่าผลลัพธ์ชีวิตอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันดีมาก ๆ เลยตั้งแต่ผมปั้นหุ่นดีได้ มันกลายเป็นพฤติกรรมและนิสัยใหม่ของเราไปเลย ไปโดยปริยายเลยก็ว่าได้ด้วยซ้ำนะครับ และสิ่งนี้มันก็เกิดได้กับทุกคนเหมือนกันนะ กับข้อ 3 ข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของสุขภาพที่มันจะดีแบบ up level แบบเหนือมนุษย์ขึ้นมานิดนึงฮะอันนี้จริงๆนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยก็คืออย่างเช่นพอผมมาอยู่ใน way ของการปั้นหุ่นเนี่ยผมรู้สึกเลยครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ป่วยยากมาก แทบไม่ป่วยเลยจนผมจำไม่ได้ว่าตอนที่ผมป่วยหนักๆแบบติดเตียงเลยอะครั้งสุดท้ายมันเมื่อไหร่อย่างเงี้ยผมสุขภาพดีมากมาเป็นปีๆแล้วนะจากก่อนหน้านี้บางทีแค่ผมแบบเป็นหวัดเป็นไข้เนี่ยผมโอ้โหนอนซมอยู่ในห้องและอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่เลยครับก็คือแบบแป๊บเดียวผมหายแล้วอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งความแข็งแรงของกระดูกกระเดี่ยวก็ยังรู้สึกว่ามีเพิ่มขึ้นเลยครับก่อนหน้านี้เวลาล้มแรงๆหรือว่ามีอะไรมาชนแบบจังๆอย่างเงี้ยบางทีก็มีปัญหาซ้นหรือกระดูกเปราะหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างนะครับแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหแทบจะบอกว่า ทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> ความแข็งแกร่งกระดูกกระเดี่ยวเราดีงามมาก จริงๆ แล้วมันเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่เขาสูงอายุด้วยนะครับ อย่างตอนนั้นผมได้มีโอกาสได้ไปคุยกับคุณลุงคุณป้าที่แบบวัย 60-70 up แล้วอยู่ใน way ของการปั้นหุ่นที่ดูแลทั้งการทำ weight training ทำ cardio และดูแลอาหารการกินอย่างดีเนี่ยโอ้โหคุณลุงคุณป้าก็กระดูกกระเดี่ยวแข็งแรงมากล้มนี่คือแบบกระดูกก็ไม่หักนะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะหักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้ว่ามันยังมีอะไรดีๆอีกมากที่เราจะได้มากกว่าการปั้นหุ่นดี และสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมอยากเอามาฝากลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ